สบายดี อ้ายน้องที่น่าฮักเมิดทุกคน บ่ว่าสิอยู่ใกล้และอยู่ไกล มื้อนี้โบมากินข้าวหน้าปลาทูน่า แล้วกะไข่ปลาแซลมอนยั่วๆ จ้า ส่วนสามีกินปลาทูน่า ปิ้งปลาทูน่าเนาะ ก็มีซุปพร้อมเด้อฮ้านนี้ นี่ มีไข่พร้อม แน่ๆๆ เป็นจั่งใด น่ากินบ่เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้โบนำแด่เด้อ ขอขอบใจเพื่อนๆ ที่ติดตามรับชม โบฮักเพื่อนๆ ทุกคนเด้อ เห็นบ่ น่ากินบ่จ้าเพื่อนๆ มาเด้อ มากินนำโบ ลิ้นวัวย่างที่นี่ ดูน่ากินมากๆ เลยจ้าเพื่อนๆ ฉ่ำมากเลย